ส่วนหนุ่มกอล์ฟพิชยะไม่รู้ว่าจะว่ายังไงบ้างนะคะ เพราะแฟนๆเนี่ยก็เรียกร้องให้จัดคอนเสิร์ตคู่กับน้องชายไมค์พิรัชต์ในฐานะอดีตคู่ดูโอค่ะ
เป็นอีกหนึ่งคนในวงการบันเทิงที่ช่วงนี้มีแต่เรื่องดีๆเข้ามาในชีวิตค่ะสำหรับหนุ่มกอล์ฟพิชยะ ที่ล่าสุดเพิ่งเข้ารับมอบประกาศนียบัตรแต่งตั้งตำแหน่งทูตวัฒนธรรมเมืองคิตาคิวชูประเทศญี่ปุ่น จากเอกอัครราชทูตญี่ปุ่นประจำประเทศไทย ส่วนอีกเรื่องที่ทำให้เจ้าตัวแฮปปี้ไม่แพ้กัน ก็คือเรื่องที่แฟนคลับเรียกร้องให้ชวนน้องชายสุดเลิฟในไมค์พิรัชต์ไปจัดคอนเสิร์ตรียูเนียนฉลองครบรอบ สิบ ปีกอล์ฟไมค์ค่ะ
ตอนนี้อะครับถ้าดูจากคิวแล้วก็น่าจะยังนะครับเพราะว่าไมค์เองก็แบบติดถ่ายละครที่จีนถ่ายหนังที่จีนอะไรอย่างนี้ด้วยครับก๊อฟเองก็ตอนนี้ก็มีละครที่ต้องถ่ายอีกสามเรื่องจนถึงปีหน้าครับก็ก็ก็เลยไม่รู้จะเอาเวลาไหนไปซ้อมอะไรเงี้ยครับอืม
ถ้าถึงความเป็นไปได้ล่ะจะมีโอกาสสักครั้งหนึ่ง
สักครั้งหนึ่งอ่ะก็น่าจะมีนะครับเพราะว่าช่วงหลังๆนี้มีคนมารียูเนียนกันเยอะครับ
โดยหนุ่มกอล์ฟยังฝากถึงแฟนๆว่าในช่วงต้นเดือนตุลาคมนี้ ผลงานละครเรื่องแรกที่เจ้าตัวนั่งแท่นผู้จัดละคร ก็จะลงจอให้ทุกคนได้พิสูจน์ฝีมือกันแล้ว ก่อนจะย้ำถึงเรื่องงานเพลงว่ายังไม่คิดวางใหม่ แต่ช่วงนี้ขอโฟกัสที่งานเบื้องหลังก่อนค่ะ